ผมอยากจะบอกว่าการเป็นลูกจ้างก็มีชีวิตที่มั่งคั่งผาสุก
Continue for 1.5 kilometers.
การเป็นลูกจ้างก็มีชีวิตที่มั่งคั่งผาสุกได้ อย่าลืมนะครับว่า รายรับเนี่ยมันไม่เท่ารายเหลือนะ รายเหลือนี่สำคัญกว่ารายรับด้วยซ้ำไป ตอนนี้นะครับมีหลายต่อหลายคนออกมาพูดว่าเราควรจะมีธุรกิจของเราเองนะครับ แทนที่จะเป็นลูกจ้างคนอื่นเขา มันจะจริงหรือเปล่า มันสิ่งที่พูดนี้มันถูกต้องหรือไม่นะครับ มันก็เป็นไปได้นะครับที่คนที่เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองเนี่ย จะ ร่ำรวยกว่านะคนที่เป็นลูกจ้าง อย่างเพื่อนผม รับราชการโอ้ถึง41เป็นปลัดกระทรวงเป็นอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่โกงนะ <laughs> ยังไงก็คงจะ มีเงินน้อยกว่าผมล่ะ
In 500 meters, use the left two lanes to turn slightly left.
นี่ขนาดว่าข้าราชการ ชั้น ผู้ใหญ่นะครับนะ ถ้าไม่โกงเนี่ย ต้องมีเงินน้อยกว่าผมแน่นอน ถึงแม้ตอนเกษียณแล้วเนี่ยนะครับ จะมี เงินเดือนก่อนเกษียณเนี่ยจะถึง 150,000 ก็ตามเนี่ยนะครับ เงินเกษียณเนี่ยจะสักแค่ครึ่งหนึ่ง 70% ก็ตามเนี่ย แต่อย่างนี้ก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพวกที่โกงเนี่ยแน่นอนนะครับ
Use the left two lanes to turn slightly left, then use any lane to turn slightly right.
ยังไงก็ คงจะ ไม่สามารถที่จะ ผมคงไม่สามารถแข่งด้วยได้นะครับถ้าเกิดเขาโกงมาเนี่ยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดโกงเป็น หลายหลายพันล้านขึ้นมานี่ก็คงจะยุ่งเหมือนกัน
Use any lane to turn slightly right.
แต่ถ้าเกิดเป็นคนธรรมดานี่ชัวร์ครับนะเป็นข้าราชการธรรมดาโอกาสที่จะแบบว่า รวยเนี่ยคงจะยากนะครับ
Continue for 3 kilometers.
แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะ ไม่รวยขนาดเป็นลูกจ้างเนี่ยนะครับแล้วจะไม่มีฐานะที่มั่งคั่งและผาสุกนะครับ คือรวยได้เหมือนกันแต่จะรวยล้นฟ้าเนี่ยคงไม่ได้ นะรวยระดับที่แบบ เรียกว่า เหลือเฟือนะประเภทที่ มันน่าจะโกงไปโกงมาเนี่ย <laughs> ร่ำรวยมากๆหรือมรดกพ่อให้มาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับอันนั้นก็อย่างหนึ่ง แต่ถึงแม้เราเป็นลูกจ้างเนี่ยเราก็มั่งคั่ง และ ผาสุกได้นะ ผมจำได้ว่าเมียผมก็มี น้องเลขาอยู่คนหนึ่งก็ยังเป็นเลขาอยู่เนี่ยครับ ก็เหมือนกันน้องสาวที่รักกันมาก เป็นเลขากันมาตั้ง30 กว่าปีแล้ว ก็มีชีวิตที่ผาสุกดีนะ อาจจะไม่ได้รวยเท่าผมนะครับ นะ แต่ซื้อที่ดินได้เยอะแยะเป็นสวนยางมั่งนะซื้อรถซื้อคอนโด ซื้อคอนโดปล่อยเช่าอีกนะ <laughs> หรือว่า สวนยางหรืออื่นๆเนี่ยนะครับ น่าจะเก็บเงินได้เยอะนะ แต่ผมคงไม่ได้ไปนั่งนับกับเขาด้วยเนี่ยครับเรียกว่า ยังไงถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปสุรุ่ยสุร่ายไปนั่งเล่นการพนันเนี่ยก็คงจะ ใช้ไม่หมดอ่ะ ชาตินี้ <laughs> ถือว่าร่ำรวยได้นะมั่งคั่งได้ในแง่ที่ว่า ไม่ได้แบบว่า รวยแบบผิดปกตินะครับ หรือคนอื่นๆนะ รอง MD ผมมั่งหรือว่าผมเลยการฝ่ายบ้างอะไรต่างๆเนี่ยครับโอ้เลี้ยงจนตั้งแต่เหมือนว่าเขาเองเลี้ยงครอบครัวเขาเนี่ยครับตั้งแต่เป็นโสด จนมีลูก เมียหรือว่าสามีเนี่ยนะครับ อยู่อย่างผาสุก มีบ้านมีคอนโดมีรถมีสารพัดเนี่ยนะครับ เมียก็เช่าอีกต่างหากนะ ชีวิตก็สบายครับ นะแต่ถ้าเกิดจะแบบรวยผิดปกติ รวยแบบโกงไปโกงมานี่คงไม่ได้นะครับอันนั้น เงินร้อนอันนี้เงินเย็นๆเลยสบายๆใช้ไปตลอดชั่วชีวิตนะทำนองนั้น ดังนั้นการเป็นลูกจ้างเนี่ยก็ไม่เลวนะ ไม่ใช่ว่าการเป็นลูกจ้างนี่จะไม่ได้เงินมากมาย แต่บางคนเรามักจะบอกอยู่เรื่อยนะครับเราเป็นลูกจ้างเนี่ยมันไม่ดีนะครับมันได้เงินน้อย เงินมากเงินน้อยเนี่ยมันอยู่ที่การเก็บเหมือนกันนะ ถ้าเราเก็บดีๆเนี่ยก็เหลือเฟือนะครับ บางคนบอกว่าเราเป็นนายจ้างเนี่ยเราจะได้มีเวลาเป็นของตัวเอง อันนี้อาจจะพูดส่งเดชนะ คนที่เป็นกิจการตัวเองเนี่ยนะ พอเป็นเจ้าของกิจการนี่เรียกว่าไม่มีเวลาของตัวเองเลยนะ เวลามีน้อยมาก <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะก็เพราะว่า เราต้องรับผิดชอบกิจการของเรารับผิดชอบลูกน้องเราผู้ถือหุ้นของเราอะไรต่างๆของเราเนี่ย
In 500 meters, keep right.
ไม่ได้มีโอกาสที่จะ ไปเที่ยวอย่างที่ตอนที่เป็นลูกจ้างเลยนะ อันนี้บางคนยังไม่รู้นะครับ หรือรู้แต่ไม่ตระหนักจริงๆแล้วหนักใจนะการเป็นเหนื่อยกว่าการที่เป็นลูกจ้างเยอะมาก และได้ผลตอบแทนพอหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้คือความจริงอย่างหนึ่ง บางคนบอกว่าเนี่ยเราเป็นนายจ้างตัวเองเนี่ยนะครับเราก็จะได้เป็นไทยแก่ตัวมี
Keep right.
อิสรภาพทางการเงิน จริงหรือเปล่า นะจริงไหม แล้วเราดูจากสถิตินะสถิติแท้ๆนะครับไม่ใช่ สถิติของช่วยนะครับ
Continue for 4 kilometers.
สถิติแท้ๆคือว่า SME เนี่ยที่จดทะเบียนเป็นบริษัททั้งหลายเนี่ยนะครับ นะเลิกกิจการไปภายในเวลาไม่กี่ปีก็เยอะเลิกกิจการไปเป็นส่วนใหญ่อะ แสดงมันไม่ค่อย work นะการเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับ ทำกิจการนี้ไม่ work หันไปทำกิจการอื่นทำไปเรื่อย นะครับไม่ work เท่าที่ควร บางคนเนี่ยแล้วนับดูอีกทีเนี่ยครับถ้ายังอยู่รับราชการเนี่ยนะ หรือยังทำงานอยู่บริษัทเนี่ย น่าจะมีชีวิตที่ผาสุกกว่านะ แต่แน่นอนนะครับการออกไปข้างนอกเนี่ยบางทีเราอาจจะได้เงินเยอะเหมือนกันนะ ในบางครั้งแต่มันไม่ได้ต่อเนื่องสิครับ นะเอามาถือเป็นสรณะคงจะยาก นะดังนั้นเนี่ย มันอาจจะออกมาเหนื่อยกว่าด้วยซ้ำไปนะ
In 3 kilometers, use the right two lanes to take the exit.
นี่เรื่องรายได้เนี่ย เป็น ไปได้ยากนะที่บอกว่าการที่เรา จะประสบความสำเร็จนั้นเนี่ย มันคงจะไม่จำเป็นต้องเป็นเมื่อเจ้าของกิจการเสมอไปหรอก แต่ที่มันโชคร้ายก็มีนะ บางคนโชคร้ายก็มี เป็นไงเหรอครับ นะโชคร้ายก็คือ มีเพื่อนคนหนึ่งอะอายุ60กว่านะน้อยกว่าผมนิดหน่อย ไปทำงานอยู่องค์การมหาชนแห่งหนึ่ง ไปเป็นลูกจ้าง โอ้ตายแล้ว นะ จนบัดนี้ยังได้เงินเดือนได้รายได้วันละ450 บาท โอ้แม่เจ้า ไอ้หน่วยงานนี้มัน <laughs> ทำไมเลี้ยงดูพนักงานอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ แปลกมากเลย แล้วก็ยังทนอยู่ได้นะออกจากงานไปก็กลัวตกงานแก่แล้วด้วย มี ญาติโยมต้องคอยดูแลด้วย ไอ้450นี่ไม่ได้ทำทุกวันด้วยนะสัปดาห์เหนื่อยทำ 3-4 วัน5 วัน 3-4 วัน นะครับ อย่างนี้ไหวไหมเนี่ยโอ้น่าตำหนิไอ้นายจ้างเหลือเกินบริษัทนั้นไอ้หน่วยงานนั้นเหลือเกินนะ นี่ขนาดรปภ.ผมเนี่ยยังจ้างวันละ850 บาทนะ มันจะขึ้นเป็น900อยู่นะขึ้นไปเรื่อยเพราะว่า อย่างรปภ.เนี่ยคืออาชีพสุดท้ายแล้วคือคนเราไม่ได้ทำอะไรหมดทางทำมาหากินมาเป็นรปภ.ยืนหายใจทิ้งไปวันวันหนึ่งนะ แต่รปภ.ของผมนี่ไม่ได้ทำแค่นั้นไม่ไปยืนหายใจทิ้งไปวันวันหนึ่งนะมีหน้าที่หลายอย่างคอยดูนู่นดูนี่ นะระมัดระวังคอยระแวดระวังนะครับคอยรับแขกด้วยนะครับ ให้พูดจาออกสุภาพอ่อนหวานดีอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะครับ เนี่ยเราก็สามารถที่จะจ่ายได้ ท่านรู้ไหมว่ารปภ.ที่องค์การสหประชาชาติเนี่ยนะ เงินเดือนเนี่ย เหยียบแสนนะ โอ้โหแพงกว่าเยอะเลย ผมก็เลยมองว่าเราต้องจ่ายเขาเยอะปกติ จะไม่ใช่ว่าแต่รปภ.ที่อาจไม่ได้หายใจทิ้งไปวันวันหนึ่งจะมีความคึกคักมั่งเขารู้สึกว่าเราได้เงินเยอะ คนจะได้600เราจ่าย800 850นะเข้ามาถึงเอาไว้ก่อนเลย นะแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆเขาจะได้รู้สึกว่าเขาอยู่ที่นี่มีคุณค่า และที่สำคัญเราก็ให้เกียรติเขาด้วยใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราเห็นเขาเป็นยาม <laughs> เป็นรปภ.นะก็เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลกิจการอาคาร ไม่ว่าจะเป็นอาคาร โรงแรมของผมอาคารอพาร์ตเมนต์ของผมอาคารสำนักงานของผมอาคารตึกแถวของผมที่ดินเปล่าของผม
In 400 meters, use the right two lanes to take the exit.
ก็เป็นคนดูแล นะครับ ดังนั้น ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็ดูแลก็อย่างดี เขาก็ไม่คิดจะไปไหนบอกว่าเนี่ยอยู่ยินดีจะอยู่ไปเรื่อย จนกว่าเราจะเลิกจ้าง
Use the right two lanes to take the exit.
แต่รปภของผมเนี่ย นะ ท่านก็ อายุรุ่นน้องผมปีหนึ่งก็ยังมี
Continue for 3 kilometers.
เพราะเราก็ไม่จำเป็นต้องไป จ้างไปสู้รบตบมือกับใครคงไม่มีใครมา ลอบวางระเบิดบอกลอบทำร้ายหรืออะไรต่างๆแล้วก็ไม่มีคดีอะไรกับใครเสียด้วยนะครับ ยกเว้นไปวิพากษ์วิจารณ์การเมือง เพราะเห็นว่ามันไม่เหมาะสมอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็น ถือหางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยตรงนะครับ เนี่ยรปภผมก็ทำงานด้วยความสบายใจมีความสุขนี่ขนาดรปภนะครับ มีตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลานจนถึงรุ่นนู่นน่ะ เดียวกันกับผมเลยนะ <laughs> ก็ยังมาทำงานด้วย นะแล้วก็ถือว่าที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่รับแล้วนะอายุเกิน45 50อะไรไม่เอาแล้ว แต่เราก็ยังรับนะครับเรามีเพื่อนร่วมงาน อายุ80กว่าเกษียณไปตอนอายุ84นะ ยังแข็งแรงอยู่เลย แต่พอท่านเกษียณไปตอนอายุ84ก็อยู่อีก2ปีก็อาจจะอยู่บ้านเฉาๆหน่อยเนี่ยนะครับท่านอาจจะก็เลยเสียชีวิตไปแล้วตอนอายุ86นะแล้วก็ยังรำลึกอยู่ชื่อ ลุงชนินนะลุงชนิน เพิ่มเรียกลุงเพราะว่าเขาอายุแก่กว่าพ่อผมอีกนะ เสียดายพ่อผมไปตั้งแต่อายุ55 56เลยนะครับ เนี่ยการเป็นลูกจ้างเนี่ยอย่าไปมองว่ามันไม่ดียกเว้นว่าเราไม่ได้นายจ้างที่ไม่ดี นะครับ ได้นายจ้างที่ไม่ดีก็ไม่ได้ว่าไงนะครับ ตอนที่ผมเป็นลูกจ้างเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลังจากที่ผมตั้งบริษัทแล้วเนี่ยนะครับมีบริษัทแห่งหนึ่ง ผู้บริหารคนหนึ่งเนี่ยครับ แกก็เป็นเจ้าของกิจการใหญ่มากเลยนะครับชวนผมไปทำงานด้วย ผมบอกโอ้เสียดายมากเลย เนี่ยผมก็อยากจะได้นายจ้างดีๆอย่างนี้มานานแล้ว แต่เสียดายตอนนี้ผมตั้งบริษัทของตัวเองแล้วนะครับก็เลย ไม่ได้ไปอ่ะ <laughs> ก็เลยยังแบบนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยครับน่าเสียดายเหมือนกัน การที่เราจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยและประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ จน คือประสบความสำเร็จแบบประเภทแบบ <laughs> Facebook Microsoft อะไรไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนั้นคงจะเป็นไปไม่ได้ อันนี้หนึ่งใน อาจจะเรียกว่าหนึ่งในพันล้านอ่ะ <laughs> หรือหนึ่งในหลายร้อยล้านนะครับ อันนี้คงไม่ได้ไปพูดถึง แต่ว่าแค่ประสบความสำเร็จเนี่ยพอที่จะเป็นกิจการที่เราก็ไปได้เรื่อยๆเนี่ยนะครับก็ ก็ต้องมีความสามารถนะครับ บางทีมันก็อยู่ที่โอกาสและจังหวะเหมือนกันนะครับ โอกาสและจังหวะ
In 600 meters, slight left.
บางที โชคร้ายก็อาจจะไม่ได้รอดขึ้นมาอาจจะไม่รอด นะเพื่อผมทำกิจการเหมือนผมเลย แต่ว่าโชคร้ายมากเลย รถชนตายซะก่อนโอ้แม่เจ้านะครับ ก็เลยเลิกไป อีกท่านหนึ่ง ก็
Slight left.
โดนตำรวจจับ ก็เลิกกันไปเหมือนกัน อันนี้คือที่มาที่ไปเหมือนกันเป็น
In 500 meters, turn left onto Route 4.
เดี๋ยวเราเข้ารูทโฟ นะ
Head northwest.
รถติดหน่อยนะ ครับ
In 200 meters, use any lane to turn left onto Route 4.
ได้ยินเสียงหน่อยนะครับพอดีกำลังขับรถแต่ไม่ต้องห่วงนะครับปลอดภัยแน่นอนตามองหน้า มองซ้ายขวาบ้างนิดหน่อยนะครับนะแต่หลักๆคือมองข้างหน้านะเพราะว่า เราต้องคอยระแวดระวัง
Use any lane to turn left onto Route 4.
เดี๋ยวเรา turn left นะครับการที่เราจะประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย มันยากนะ ผมจำได้ว่าตอนที่เริ่มกิจการเนี่ยนะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2534 เนี่ย 2534 นี่ไปเนี่ย68 ใช่ไหม34 ปีที่แล้วนะครับตอนเริ่มกิจการเมื่อ34 ปีที่แล้วตอนนั้นอายุประมาณ 33 นะเป็นกิจการของเราเอง นะกิจการทำเรื่องเกี่ยวกับพวกการ ประเมินค่าทรัพย์สินสำรวจวิจัยอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจบริการเซ็งหลีเกี้ยกิจการเล็กๆธรรมดา นะมีน้องๆร่วมงานกันอยู่ 4-5 คนนะ ก็คนหนึ่งก็ประกอบด้วยเลขา น้องสาวหรือถือว่าเป็นน้องสาวผมเนี่ยนะครับ คนหนึ่งก็เป็นศรีภรรยาผมเอง อีกคนหนึ่งก็เป็น เพื่อนศรีภรรยาแต่ตอนนี้ไปทำกิจการอื่น อีกคนหนึ่งก็เป็นน้องธุรการคนหนึ่งเนี่ยนะครับตอนทุกวันนี้ก็อยู่แถวนี้แต่ว่าไปทำงานเก็บครอบครัวนะครับ แล้วก็เริ่มต้นแบบนั้น แต่ว่า มันมีความพิเศษนะครับตอนที่ว่าสมัยที่รุ่นผมเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีเทคโนโลยีนะ ผมก็เป็น <coughs> บริษัทที่ตั้งขึ้นมาโดยที่มีคอมพิวเตอร์นะ มีแค่286เองอะ <coughs> กระจอกมากเลย มี386 286อะไรนะครับ486แบบสุดกระจอกสมัยนั้นก็ถือว่าแพงนะเนี่ยผมก็ซื้อคอมพิวเตอร์มาเครื่องหนึ่ง ราคา 50,000 บาท เนี่ยเอามาประกอบกิจการ
Continue on Route 4 for 8 kilometers.
เพื่อนรุ่นพี่ผมซื้อไอ้ คอมพิวเตอร์หิ้วกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าหิ้วเนี่ยครับ ราคานู่นน่ะ100,000มีแค่30เมกะไบต์เอง แปะรูป <laughs> เดียวยังไม่เคยพอเลยทีนี้นะ แต่ว่าสมัยนั้นก็ถือว่าทันสมัยใช่ไหมครับอาจจะเป็นเพราะความทันสมัยเนี่ยเราก็เลยสามารถที่จะทำกิจการได้นะครับเป็นธุรกิจที่อาจจะทันสมัยกว่าเพื่อน นะสมัยนั้นการวิเคราะห์อะไรต่างๆมันก็ง่ายๆนะครับแต่ว่ามันก็ล้ำสมัยในสมัยโน้นนะเช่นเราใช้SPSS นะสมัยนั้นมันก็ยังไม่มี AI นะครับนะก็ใช้วิเคราะห์ทางสถิติอะไรสารพัดเนี่ยมาวิเคราะห์ ก็เลยทำให้ เป็นกิจการมีเรียกว่ามี tools มีเครื่องมือที่แบบ ทันสมัยดังนั้นสมัยนี้ถ้าเราทำธุรกิจเราก็ต้องมีเครื่องมือที่ทันสมัยเหมือนกันนะ ถ้าขืนไม่มีอะไรที่ทันสมัยนี่คงจะประสบความสำเร็จได้ยาก ทำไปอาจจะเจ๊งได้เหมือนกัน นะ อันนี้คือสิ่งที่ทำได้เนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะสำเร็จนะไอ้ที่ทำบริษัทแบบเดียวกับผมเนี่ย หลายๆก็เลิกกันไปนะครับ ไม่ประสบความสำเร็จออกจากวงการไป บางท่านก็ เสียชีวิตไปแล้วนะน่าเสียดายยิ่ง ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องชี้อย่างหนึ่งเนี่ยครับไม่ใช่ว่าเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างที่บอกเนี่ย ธุรกิจทั้งหลายเนี่ยนะครับ นะที่เป็น SME ก็คือ Small and Medium Enterprise เนี่ยธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมซึ่งส่วนมากเป็นขนาดย่อมเนี่ยนะครับ เปิดกิจการขึ้นมาทะเบียนพาณิชย์อะไรก็ตามเนี่ยภายในเวลา5 ปีแรกมันก็จะเหลือแค่ 10% มั่งอะไรพวกนั้นส่วนใหญ่ไปหมดแล้ว นะต้องเปลี่ยนใหม่ทำธุรกิจนี่ไม่ work ก็ไปทำธุรกิจอื่นแทน ขายนี่ไม่ work ก็ไปขายอย่างอื่นแทนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อย โชคดีผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอาชีพเนี่ยครับยังเป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สิน นักวิจัยอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเป็นอาจารย์บ้างครั้งคราวไปสอนตามมหาลัยต่างๆบ้างนะ เป็นประธานสอบวิทยานิพนธ์บ้างอะไรแต่ว่า ก็เป็นส่วนน้อยนะเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาจะไปทำแบบนั้นนะครับ ไปสอนประจำวิชาคณะมหาลัยอะไรนี้บ้างต่างประเทศบ้าง นะก็เป็นครั้งคราวนั่นเอง ไอ้อย่างนี้เนี่ย นะเราก็ต้องทำธุรกิจแบบค่อยเป็นค่อยไปใช่ไหมไอ้เพื่อที่หวังว่าทำธุรกิจวันนี้ นะแล้วมันจะได้เงินเยอะแยะเนี่ยมันคงยากนะครับมันจะไปกำไรขนาดนั้นถ้าอย่างนั้นทุกคนก็เป็นคนส่วนใหญ่ก็เป็นนักธุรกิจมาหมดแล้วสิ เห็นความจริงประการหนึ่งใช่ไหมครับ คนส่วนมากในวงในสังคมอ่ะมันเป็น ลูกจ้างนะครับ มีแค่คนส่วนน้อยนะที่จะเป็นพ่อค้า หรือนักธุรกิจใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคนส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจก็คงจะจบแล้ว นะประเทศไหนมันมีเรื่องแต่นักธุรกิจเป็นหลักไม่มีนะ อินเดียบอกขายของเก่งจีนก็ค้าขายเก่งแต่คนส่วนมากคงไม่ใช่เป็นพ่อค้านะคนส่วนมากคงไม่ได้เป็นพ่อค้า นะส่วนมากก็คงจะเป็น รับราชการมั่งหรือภาคเอกชนมั่งอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นลูกจ้างอะนะครับ แต่ถ้าเราเป็นลูกจ้างอย่างที่เรียนให้ท่านทราบเนี่ยครับถ้าเราเป็นลูกจ้างแล้วเราก็ พยายามเก็บหอมรอมริบเนี่ยครับ เก็บหอมรอมริบเสร็จแล้วเราก็พอมีเงินก็ไปลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อหุ้นซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ นะ แล้วก็มันก็ได้มีโอกาสที่จะทวีความร่ำรวยมากขึ้น นะ ก็ทำให้เราสามารถเติบโตได้มากขึ้นเกาะกระแสไปอย่างเช่นว่า เรา เห็นหุ้นตัวนี้ดีหรืออะไรดีนะเราก็เกาะไว้เนี่ยมันก็ราคามันขึ้นกระฉูดเราก็รวยตามไปด้วย ซื้อที่ดินอสังหาก็ตามก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ ดังนั้นนะครับนะถ้าเรามีการลงทุนอะไรต่างๆไปเรื่อยเนี่ย แล้วก็มีการเก็บเนี่ยนะครับก็ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราไม่เก็บไม่อะไรต่างๆเนี่ยเราถืออย่างเดียวว่าเรา หาเช้ากินค่ำ <laughs> อย่างนี้ยังไงก็คงจะไม่รอดนะครับ อย่าง ลูกจ้างเนี่ยบางคนก็มีเหมือนกันนะครับนะเป็นช่าง นี่วันละพันนะ ประมาณนั้นเนี่ยนะ เลิกก็เร็วนะเลิก และเวลาในการทำงานสั้นกว่า รปภ.อีกนะ แต่ไม่มีเงินเหลือเลยอ่ะนะไม่มีเงินเหลือเลย มีแต่หนี้เหลือแต่หนี้ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะบางคนก็เป็นอย่างนั้นนะบางคนก็เลยต้องจำจากจรไปอยู่ที่อื่น อันนี้ไปอยู่ต่างจังหวัดบ้างอะไรต่างบ้างเจ้าหนี้จะตามไม่เจอเลยยังไงตรงนั้น แต่ถ้าเกิดเราก็เก็บตังค์ไปเรื่อยเนี่ยก็สบายเหลือเฟือแต่บางคนก็ เงื่อนไขไม่ว่ามันไม่อำนวยนะครับเพราะอะไรไม่อำนวยเนื่องจากว่า ทำงานอยู่คนเดียว เลี้ยงลูก3 คนภรรยาอีก1ภรรยาก็ไม่ได้ทำงาน โอ้ย อย่างนี้นี่จะอยู่ไปก็ลำบากใช่ไหมอยู่อย่างลำบากหน่อยนะครับ อาจจะไม่ work ดังนั้นถ้าเรามีโอกาสมีรายเหลือเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เรามั่งคั่งนะครับแล้วก็ ผาสุกอยู่อย่างสบายไม่ต้องคำนึงไม่ต้องกลัวอะไร นะไอ้คนที่กลัวเงินเฟ้ออะไรต่างๆเนี่ยนะโอ้เดี๋ยวเงินเฟ้อเนี่ย ไอ้พวกนี้มันคนที่ไม่ค่อยมีตังค์นะครับ คนมีตังค์ไม่ค่อยกลัวเงินเฟ้อหรอกเพราะว่ามันขึ้นลงนิดหน่อยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่า เรามีเงินสดเก็บเอาไว้อะเกิดในฉุกเฉิน ฉุกละหุกฉุกเฉินขึ้นมาเราก็ยังสามารถที่จะ เพื่อฉุกเฉินได้นะครับ ดังนั้นก็อยากจะบอกนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราต้อง เป็นลูกจ้างที่ดีนะครับ โอ้ยสมัยนี้นี่นะใครเป็นลูกจ้างที่ดีนี่นายจ้างแทบอุ้มเลยนะยกเว้นนายจ้างชั่วๆไม่ดีว่าไปอย่างนี้นี่บอกเนี่ย มีเพื่อนคนหนึ่ง เป็นลูกจ้างอยู่องค์การมหาชนแห่งหนึ่งได้วันละ450 บาท ทำงานแบบสัปดาห์ 3-4 วัน ไม่กล้าลาออกอะ ทั้งที่อายุ60 กว่าแล้ว โอ้ นะชวนมาทำงานก็ไม่กล้ามากลัวเดี๋ยว ลาออกไปมีปัญหาขึ้นมายุ่งเลย อย่างนี้นี่ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน ส่วนหนึ่งลูกจ้างอันนี้ก็ไม่ค่อยกล้าด้วยนะอีกส่วนหนึ่งนายจ้างนี่ก็แย่เหมือนกันนะครับ เลยมีชะตากรรมเป็นแบบนั้น นะถ้าเราต่างคนต่างดีทั้งลูกจ้างทั้งนายจ้างเนี่ยครับ นะโอกาสประสบความสำเร็จก็จะมี อย่างหนึ่งผมเนี่ยเป็น รองประธานสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยด้วยนะ รองประธานสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยด้วย นะเราก็ต้องดูแล ลูกจ้างให้ดีเนี่ยครับจะได้เป็นแบบอย่างด้วย เราก็เลยได้รับสถานประกอบการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ ติดต่อกันมา15 ปีแล้ว16 ปีแล้วนะฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จมาแล้วนะ แต่ก็ต้องทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไงลูกนายจ้างเนี่ยจะรู้ใจลูกจ้างทุกอย่างคงเป็นไปไม่ได้นะไม่ใช่แบบพ่อปกครองลูกในสมัยสุโขทัยโน่น นะฮะเราก็ต้องมีโอกาสที่จะทำแล้วมันไม่ถูกต้องบ้างนะครับ นะเราต้องมีการปรับปรุงให้มันดีกว่านี้บ้าง นะเราจะไปรู้ใจนายจ้างลูกจ้างทั้งหมดเนี่ยคงจะไม่ได้บางอย่างต้องให้เขาเรียกร้องเราก็ต้องมีโอกาสให้เขา bottom up ขึ้นมาบ้างนะไม่ใช่เรา top down ลงมาอย่างเดียวนะ แต่ว่า สรุปแล้วกันนะ เนี่ยถึงที่หมายแล้วนะครับว่าการเป็นลูกจ้างเนี่ย แล้วก็มีชีวิตที่มั่งคั่งแปลว่าร่ำรวยนะแต่ไม่ใช่ร่ำรวยประเภท ร่ำรวยผิดปกตินะครับ แล้วก็มีความผาสุกสบายนะมีเงินเก็บ เย็นๆนะครับมีเงินเก็บเย็นๆมีบ้านที่ตอนนี้ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วนี่ไม่ได้ผ่อนแล้วจบ นะมีเท่าไหร่ก็ทุ่มเทลงไปนะเทลงไปเทลงไปจะได้แบบ ปิดดีล จะได้จบ ไม่ต้องไปแบบว่า เป็นหนี้ยาวแล้วหนี้ยาวมันดอกเบี้ยสูงใช่ไหม ค่าดอกเบี้ยเยอะแต่จ่ายให้ครบๆไปแล้วเราค่อยไปก่อหนี้อย่างอื่นนะครับจะไม่ได้สูญเสียโอกาสในการลงทุนอื่นๆนะไม่สูญเสีย opportunity cost นะทำนองนั้น อันนี้คือสิ่งที่เราต้อง คิดให้ดีๆนะครับ ดังนั้นการเป็นลูกจ้างเนี่ยเราก็สามารถมีชีวิตที่สบายผาสุกนะมีเงินทอง มาพอสมควรนะครับมีอะไรต่างๆที่ใช้ได้ ในขณะเดียวกันการเป็นนายจ้างเนี่ยไม่ใช่ว่านายจ้างจะมีชีวิตส่วนตัวชีวิตที่ประสบความสำเร็จ เสมอไปนะ บางคนลาออกจากงานนี่ปรากฏว่าเพื่อนผมเองลาออกจากงาน โอ้โหจากที่เคยคิดว่าจะมีชีวิตที่ผาสุก ที่ไหนได้เวลาส่วนตัวไม่มีเลยครับนะวันวันหนึ่งต้องดิ้นรนใหญ่เลย นะดิ้นรนไม่ใช่จ่ายเฉพาะเงินเดือนตัวเองนะจ่ายเงินเดือนลูกน้องอีกค่ารถค่าราค่าสารพัดอีกนะครับ ไม่ใช่ว่านายจ้างจะประสบความสำเร็จเสมอไปอย่างที่บอกเนี่ยธุรกิจ SME เนี่ยครับ อาจจะผ่านไป5 ปีอาจจะเหลืออยู่สัก10 กว่า 20% ถึงบอกไม่รู้นะครับ ส่วนใหญ่เจ๊ง ดังนั้นแต่บอกเจ๊งเราก็ไปทำธุรกิจอื่นเพื่อที่จะ ประคับประคองชีวิตไปเนี่ยครับยังไม่ตายก็ต้องดิ้นรนกันต่อไป นะอย่าไปเชื่อนะครับไอ้พวกที่บอกว่าเรามาเป็นธุรกิจของเราเองดีกว่านะครับหรือบางทีก็บอกว่าไปเล่นบิตคอยน์ดีกว่า <laughs> ไอ้อย่างนี้ยิ่งพากันเจ๊งไปใหญ่นะครับ อีกไม่นานก็จะคงจะมีเทคโนโลยีใหม่ที่มาแทนที่บิตคอยน์ไอ้นี่ก็คงจะ มีค่าเท่ากับศูนย์อันตรธานหายไปเลย นะครับไอ้คนที่ซื้อเก็บไว้ทั้งหลายก็คงจะเหมือนโดนหลอกจบกันไป นะครับ น่าสงสารเหมือนกัน นะผมก็เลยออกมา ให้ความเห็นเรื่องเกี่ยวกับบิตคอยน์อยู่เรื่อยๆ บางคนก็ไม่ชอบนะด่าใหญ่เลยหยาบคายบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเราไม่ถือ นะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าใครด่าเราเราไม่ได้รับไหมก็กลับไปหาเขาเองนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราตั้งใจที่จะหวังดีบอกด้วยความหวังดี แต่ถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยหลายคนน่าจะเชื่อแล้วนะครับ อ่ะก็คงขออนุญาต เรียนไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วว่างๆเราก็มาไลฟ์กันต่อนะวันนี้อาจจะไม่มีเวลาที่จะดู คอมเมนต์หรือว่าตอบคอมเมนต์อะไรเงี้ยนะครับเนื่องจากว่า <laughs> ขับรถอยู่ นะ วันนี้ก็วันแม่แห่งชาติด้วยนะโอ้เสียดายจริงๆเลยคุณแม่ผมก็เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วนะวันที่ เท่าไหร่อ่ะ4 กรกฎาคมนะ4 กรกฎาคม 2567 เสียดายจริงๆเลยนะครับ แม่ก็เสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าก็ยังรำลึกถึงเสมอนะครับ นะพวกเราสามพี่น้องก็ยังไปทำบุญอะไรต่างๆให้แม่อยู่เรื่อย นะระลึกอยู่เสมอด้วยความ รักของนั้น อ่ะ ยังไงก็สุขสันต์วันแม่นะครับท่านที่เป็นคุณแม่ทั้งหลายก็ขอให้มีสุขสวัสดิ์นะครับ นะได้รับการดูแลจากคุณพ่อกันอย่างดีนะ เป็นต้น โชคดีนะครับสวัสดีครับ